ครับหลังจากพ้นระยะโควิดนะครับด้วยความฮึกเหิมของเหล่าไบเกอร์นะครับเป็นเวลาร่วมปี ในที่สุดก็ได้เดินทางสมใจหมายนะครับทริปนี้นะครับเป็นทริปน่านนะครับ เราเดินทางจากอุดรธานีครับ แต่เราก็มาแวะ กินข้าวลิงกันอยู่ในช่วงขึ้นเขาจาก ด่านซ้ายที่จะไปนครไทยนะครับเสียเวลาอยู่ เกือบสองชั่วโมงนะครับเพราะว่าสายคลัตช์ของ เค ที เอ็ม หลุด ด้วยความล่าช้าดังกล่าวนะครับเราก็เลยมาค่ำกัน อยู่ที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ต้องมา นอนพักอยู่ในตัวอำเภอ ที่วังน้ำเย็นฮิลรีสอร์ท นะครับแต่ก็เป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจนะครับ กลางคืนเราก็ได้ กินมาม่านะครับ กับน้ำมะตูมมีดนตรีย้อนยุคให้ฟังนะครับ เราออกจากวังน้ำเย็นรีสอร์ทนะครับเวลาเจ็ดโมง มารอที่ ท่าเรือบักแพขนานยนต์ที่ หมู่บ้านประมงปากนายนะครับแปลกมากครับแม่น้ำนายอยู่ประเทศอียิปต์ แต่ปากแม่น้ำนายมาอยู่ที่ อำเภอน้ำปาดที่จะข้ามไปอำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน ระหว่างที่รอเราก็ชมบรรยากาศ สองฝากฝั่งของแม่น้ำน่าน เป็นทิวเขาสวยงามเวิ้งน้ำ กว้างใหญ่ และบรรยากาศรอบแพ ที่กินข้าวก็จะมีฝูงปลา ขาวหางแดงอยู่ชุกชุม บรรยากาศยามเช้านะครับที่ แพ หมู่บ้านประมงปากนายนะครับกำลังมีเรือบักนะครับมาจากท่าบ้าน นาหมื่นนะครับฝั่งนาหมื่นนะครับ จะมาที่ฝั่ง ปากนายนะครับ เป็นเรือบัก ขนาดเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่เหมือนกับข้ามแม่น้ำใหญ่ๆนะครับถ้าเทียบกับ เรือบักที่ข้ามแม่น้ำโขงนี่ก็ หลายเท่าครับ ความ ใหญ่โตนั้นแตกต่างกันมากนะครับถ้าเทียบกับ อย่างเรือที่ข้ามเกาะช้างนะแพขนานยนต์หรือเรือบักนะก็ จะมีขนาดใหญ่มากนะครับบรรทุกรถยนต์ได้ เป็น ยี่สิบสามสิบ คันนะครับแต่นี่ ที่มาที่เห็นอยู่นี้ก็มีบรรทุกมาอยู่แค่รถยนต์สองคันเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า เรือบักนี้จะมาขึ้นเทียบท่าตรงไหนยังไงนะครับเพราะว่าเท่าที่ดู ท่าทางขึ้นนี่แบบธรรมชาติมาก นะครับดูสภาพแล้ว นะครับไม่ค่อยมีการ ปรับปรุงเท่าไหร่นะครับ สังเกตว่าผู้คนก็ยังนิยม มาข้ามฝั่งบริเวณหมู่บ้านประมงปากนายนี้เยอะมากนะครับทั้งทั้งที่ถนนก็ไม่ค่อยดี นะครับ ที่กำลังเตรียมจะลงนี่ก็มี รถยนต์อยู่สองคันนะครับรถจักรยานยนต์นับสิบคัน นะครับ ที่กำลังจะขึ้นท่าตอนนี้นะครับมีรถยนต์ มาทั้งหมดสี่คันด้วยกันนะครับ เรากำลังจะข้ามแม่น้ำนายกันนะครับ วันนี้นะครับมีทั้งหมด ยานพาหนะแปดลำด้วยกันนะครับ มีหลากหลายยี่ห้อนะครับมีโลเย่น คาวา เค ที เอ็ม Honda บี เอ็ม นะครับมีไทรอัม นะครับ ตอนนี้เรากำลังข้ามแพขนานยนต์นะครับ จากฝั่งของอำเภอน้ำปาด ข้ามไปยังฝั่งอำเภอนาหมื่นบริเวณหมู่บ้านประมงปากนาย จังหวัดน่าน นะครับ ใช้เวลาประมาณสัก สิบนาทีเท่านั้นเองนะครับ เราขึ้นแพมาไม่ทันไรนะครับ เราก็มาพบกับโศกนาฏกรรมเล็กน้อยนะครับ รถในทีมห้าคันนะครับ ล้มแปะสามคันนะครับ ตรงที่ทาง ชุมชนนะครับ ก่อนที่จะมาขึ้นถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์สองหกนะครับ ก็มี กระเป๋าข้างแตกไป เล็กๆน้อยๆนะครับ ระหว่างทางครับจากอำเภอเมืองน่าน เพื่อที่จะไปอำเภอสันติสุขนะครับ จะมีหมู่บ้าน วิถีชุมชนท่องเที่ยวอยู่ก็คือบ้านกิ่วม่วง นะครับ มีกาแฟมีอาหารรับประทานแล้วก็ ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา ผ่านอำเภอสันติสุขมาเล็กน้อยเราก็มาเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเป็นถนนลอยฟ้าที่จะ ไปอำเภอบ่อเกลือ มาแวะถ่ายรูปถนนเป็นเลขสาม อยู่ในช่วงก่อนที่จะลงอำเภอบ่อเกลือ ช่วงนี้ทางลงเขาโหดมากครับเป็นช่วง ลงชันมากแล้วก็เป็นทางพับศอกแล้วเราก็มาถึง ในพื้นที่อำเภอบ่อเกลือท่านปลัดหนุ่มพาเราไปพักอยู่ที่หมวดการทางบ่อเกลือครับ บรรยากาศถนน คนเดินนะครับที่ หมู่บ้านสะปันอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน คึกคักมากครับ มองไปทางไหนมีแต่แสงไฟนะครับเจริญภายใน ชั่วระยะเวลาไม่กี่ปีนะครับ นักท่องเที่ยวมากันทั่วประเทศ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมของกินกันนะครับ ว่ามีอะไรขายมีของที่ระลึกอะไรบ้าง
วันนี้มีเมนูไก่หลามครับ ตลาดนัดสปัน ปกติเราเคยกินแต่กบหลาม <laughs> วันนี้มีไก่หลาม ซูมหน่อยซูมหน่อย
อันนี้ไม่ต้องซูมเนาะ
<laughs> โอ้โหเป็นเมนูที่พิเศษสุดแล้วของขันโตกคืนนี้ กบ เออไก่หลาม <laughs> ไก่หลามไก่หลามโอ้ย
ครับพี่ อ่ะตกลง
ตื่นเช้าเราเก็บภาพที่หมวดการทางบ่อเกลือ เราก็เดินทางไปทานข้าวต้มทานกาแฟที่บ้านพี่ปลัดหนุ่มอำเภอบ่อเกลือครับ อยู่ตรงสามแยกถนนหมายเลขหนึ่งสามสามสามครับ
จืดบ่อเกลือของพี่ประหลัดหนุ่ม เอามาฝากมาลองครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะแผ่นหนึ่ง
อืมอร่อยครับ
อืม
อร่อยกว่าเท่าแก่น้อยพี่
ถ้า วิงเวียนศีรษะระหว่างทางก็
เคี้ยวเต็มคำครับ
ให้กินอีก เออให้กินอีกเออ
ผมว่าตอนไปถึงด่านก็คงจะโดนนะครับยาเขียว อร่อยอร่อยครับ
เอามาผิงไฟนะ
อืมอร่อยจริง คิดว่าอัดแห้งมาอย่างเดียว
สาหร่ายนี้เป็นเป็นกับแก้มนะแต่ว่าหัวเชื้อมันใส่ขั้นไหนไปแล้ว
ได้แล้วเหล้าเด็ดครับ
เออใส่ไปหนึ่งแพ็คแล้วเหล้าเด็ดนะครับ นี่นี่มีมีหลักฐาน นี่ท่านปลัดมอบให้หนึ่งลังนะครับ อ่านว่าเหล้าเด็ดนะครับโรงงานวาสนาเหล้าและเครื่องดื่มจำกัด เมื่อคืนนี้เป๊กไปแล้วนี่มีหลักฐานนี่มีจอกเป๊กอยู่นี่
จุดชมวิวที่เนินหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเส้นทางอำเภอบ่อเกลือไปอำเภอปัว จังหวัดน่านนะครับ จะมีจุดชมวิวอยู่จุดหนึ่งนะครับ มีห้องน้ำมีที่พักรถยนต์นะครับ เบื้องล่างเป็นสายหมอกนะครับ ผ่านเนิน หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เรามาแวะเก็บภาพ ที่บริเวณอุทยานแห่งชาติ ดอยภูคานะครับ แล้วก็ขับรถ เลาะเลี้ยวเข้าสู่อำเภอปัวไปจังหวัดน่านนะครับ ลงมาที่อำเภอนาน้อย ไปแวะเก็บภาพที่อุทยานแห่งชาติ ดอยเสมอดาวและก็ ที่ผาหัวสิง ซึ่งไปพบกับมิตรภาพของเพื่อนร่วมทางท่านหนึ่งนะครับ ส่วนวิวเบื้องล่างบริเวณจุดชมวิว ผาหัวสิง จะเป็นบริเวณหุบเขา ที่มีแม่น้ำน่านไหลผ่านนะครับ เป็นเส้น สายน้ำที่จะไปไหลลอดเส้นทาง หมายเลข หนึ่งศูนย์แปดสาม นะครับ ที่จะไปอำเภอบ้านโคก เราออกจากผาหัวสิงนะครับ ไปตามเส้นทาง หนึ่งศูนย์แปดสาม ผ่านผาชู แล้วก็ไปจอดเก็บภาพอยู่บริเวณสะพานข้ามลำน้ำน่าน เป็นเส้นทาง หนึ่งศูนย์แปดสาม ที่จะไปอำเภอฟากท่า แล้วเราก็ไปถึง สันเขื่อนอุตรดิตถ์นะครับ เป็นเวลาโพเพแสงสุดท้ายกำลังจะอำลา ตื่นเช้ามานกกระจาบตัวน้อยๆห้าตัวก็ออกจากรังครับ เก็บภาพบริเวณ อาคารที่พัก แล้วก็ไปเก็บภาพบริเวณด้านหลังของ เขื่อนสิริกิติ์ หลังจากนั้นก็ขับรถขึ้นไปที่บริเวณ สันเขื่อนนะครับ เก็บภาพ อีกภาพหนึ่งแล้วเราก็เดินทางออกจากเขื่อนสิริกิติ์ นะครับ มาน้ำมันใกล้หมดอยู่ที่ใกล้อำเภอชาติการไปพบ ปั๊มหยอดเหรียญปตท.คุณภาพอย่างดีนะครับ ก็ไปแวะเติมน้ำมันที่นั่นกัน นะครับ หลังจากนั้น เราก็ไปนัดพบพี่ชายอีกท่านหนึ่งขับรถเก๋งมารอรับสัมภาระกล่องที่ชำรุดของเราไปหนึ่งกล่องนะครับ อยู่ที่ ปั๊มน้ำมันปตท.ที่อำเภอชาติการ หลังจากนั้นเราก็เดินทาง กลับถึงปั๊มปตท.นาดี จังหวัดอุดรธานีเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเศษด้วยความปลอดภัยและแฮปปี้ทุกเส้นทางครับ